หมูหัน vs กล้วยฉาบนะคะ ว่าหมูหันเราจะกินกล้วยฉาบไหม หมูหันที่เราเคยเอาลง YouTube ไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ น้องหมูหันที่เป็นสุนัขพูดได้ค่ะ อันนี้เราจะเอากล้วยให้น้องกินว่าน้องจะกินไหม ดูหน้า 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 ดูหน้ากับกล้วย นี่เป็นกล้วยฉาบนะคะ กล้วยฉาบที่เราซื้อมาจากตลาดค่ะ เราซื้อมาซองละ 10 บาทหรือเปล่า โอ้โห น้องอยากกินมากเลย ตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องจะกินไหม แต่ลองเอาให้น้องกินดู น้องหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบว่าหมูหันจะกินกล้วยหรือไม่นะคะ ตอนนี้ อ่ะ คงหิวนานละ เดี๋ยวเอาให้หนึ่งชิ้นนะ นะคะ กล้วยฉาบหนึ่งชิ้นนะคะ ว่าน้องหมูหันจะกินไหมอ่ะ โอ้ my god หมูกินกล้วย น้องหมูหันของเราก็กินกล้วยฉาบนะคะ กินกล้วยอย่างนะคะ ว่าเราจะให้น้องกินอีกหนึ่งชิ้นแล้วน้องจะ เออ หมู ใจเย็น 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 นี่นะคะ กล้วยฉาบ กล้วยฉาบจริงๆนะคะ ไม่จกตา กล้วยฉาบจริงๆ นี่คือกล้วยฉาบจริงๆ เอาไปใกล้น้องไม่ได้ เดี๋ยวน้องจะงับมือ นี่นะคะ คือกล้วยฉาบ กล้วยฉาบจริงๆ อ่ะ คุณหนู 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 อ่ะ แกล้งน้องนิดหน่อย โอ้โห มือ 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 จุ่มมือไว้ให้หน่อยนะคะ น้องหมูหันของเราก็กินไม่เลือกนะคะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายก่อน ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน หมู โอ้โห อิ่มมาก อิ่ม อิ่มแล้ว นี่คือน้องหมูหัน หมาที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ น่ารักมากเลย อีอ้วน